แป๊บเดียว20 ปีแล้วเหรอ
20 ปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยครับท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น vlog ครั้งแรกของหมอกล้านะครับ วันนี้เราจะพากันไปชมสถานที่ที่รำลึกถึงความหลังประมาณ 20 ปีก่อน นะครับ อยู่แถวไหนก็เดี๋ยวตามมาดูกัน มหิดลวิทยานุสรณ์นะครับเป็นโรงเรียนม.ปลายที่ผมได้เติบโตมานะครับประมาณ 20 กว่าปีก่อน <laughs> ก็เรียนอยู่ที่นี่ครับวันนี้ก็มาในฐานะสปอนเซอร์นะครับ MaliClinic สีลม3 by ดรกล้านะครับราตรีสีตรังนี่ก็เป็นงานรวมแบบนักเรียนเก่า เราใช้คำว่านักเรียนเก่าที่แบบเคยจบจากมหิดลวิทย์ก็กลับมารวมตัวกันนะครับก็จะเจอพี่ๆน้องๆ ความรู้สึกมันก็จะค่อนข้างอบอุ่น เขาก็มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าเป็นเหมือนแบบ เราประสบความสำเร็จ ยังไงอะไรเงี้ยที่มายังไงมีแนวคิดยังไง จริงๆผมก็ยังรู้สึกว่าผมไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะแต่ว่าก็แบบเขาก็ให้เกียรติเราแล้วก็มีเพื่อนอย่างคุณอีกอย่างเงี้ยก็เป็นอินฟูชื่อดังเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเป็นผู้สื่อข่าวมาก่อนแล้วก็เป็นพิธีกรช่องของตัวเอง มีอะไรฝากถึงแฟนๆรายการบ้าง
ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทั้งหมอกล้าด้วยนะครับแล้วก็ช่องของผมด้วยนะครับจริงๆก็ ตั้งใจอยู่แล้วตามอุดมการณ์ของโรงเรียนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของสายวิทยาศาสตร์ตามที่เราเรียนมาอาจจะไม่ได้เป็นหมอเหมือนหมอกล้านะครับแต่ว่าจริงๆเราก็สามารถตอบแทนสังคมในรูปแบบอื่นได้
ฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนที่นี่ก็ โหเดี๋ยวนี้ยากมากเลยมหิดลวิทย์รู้สึกจะแข่งขันกันสูงมากเรียนมหิดลวิทย์เนี่ยมันสร้างยอดมนุษย์ยิ่งสมัยตอนที่ผมเรียนเนี่ยโอ้โห มันสร้างยอดมนุษย์ขึ้นมาจริงๆเป็นโรงเรียนประจำไงพยายามแบบ ฝึกเด็กให้มีวินัยให้มี ระเบียบแล้วก็มีการพัฒนาตนเองตลอดเพราะนั้นหลายคนอย่างรุ่นผมหรือรุ่นน้องรุ่นพี่ที่จบกันมาเนี่ยก็เป็นมีอิทธิพลเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีอิทธิพลในวงการต่างๆให้กำลังใจแล้วกันนะครับเอาใจช่วยนะเพราะว่ามันก็การแข่งขันสูงสมัยนี้ สมัยก่อนก็แข่งขันสูงเดี๋ยวนี้ยิ่งรู้สึกยิ่งสูงไปอีกถ้าเกิดมีความตั้งใจไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนก็สามารถทำสิ่งดีๆได้